สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ อ้วนดัมปิ้ง เขามาซื้อดินน้ำครับ ก็บ่อดินก็ไม่ไกล บ่ไกลทางครับมันแล่น ง่ายๆครับออกไปนี่ สองร้อยเมตร นะครับ ก็ขึ้นทางง่ายแล้วอยู่หลังบ้านนะครับหม่องเก่าหม่องมะขุดสา ลอกสาน่ะ เดี๋ยวเรา ดินหัวนี่ แล้วก็ หม่องนี้ครับนั่นหม่องนี้ ถือโอกาส ลอกน้องมาเลยเพิ่นเพิ่นว่าเจ้าของนาที่แรก <laughs> ที่แรกเพิ่นว่าสิจงไว้แต่ให้ จ้างลอก <laughs> วันนี้สิได้ไม่ลอก เอาออกให้เพิ่น ซื่อๆแหละ ก็สิได้ค่าตัก <laughs> นะครับ อ้วนดัมปิ้ง แรงขนาด เสียไทยดัมซิ่ง โอ้บ่แม่น เสียไทยบ่แม่นดัมซิ่งเสียไทยดัมซะ <laughs> สายคัน มาดูว่างานเหมา พี่หอย ใส่ยักโปครับหนึ่งแล้ว สองอันนี้
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบ โอ้สิบโปพอดีครับ บ่บ่ได้ใส่จำคอ ถ้าเป็นใส่อีกจักโปหนึ่งนี่ ฮอดฮอดไอ้ อิหยังก็ฮอดจงอางมาเลยนั่น ครับ เสียบปลั๊กครับ รถด่วน เสาหัวบ่ได้ครับ น้องเขยเสียเลิฟสิบล้านครับ รถห้างครับวันนี้รถห้าง โอ้ย นะครับ รถ จาก บริษัท อีซูซุครับ กระบะดำสามมิตรครับ สามมิตร มิตรซีรีมิตรอิมซิม มิตรจัดนะครับโอ้โห บ่แม่น สวยงามครับรถเกียงคอนลอนคันนี้ขายนะครับ แต่บ่รู้ว่าป๋า สาครขายจากบาทนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับเป็น ผู้ประสานงานให้ครับ ติดต่อสอบถามเลยนะครับ รถสวยๆเลยครับ นะครับ แห้งครับแห้งดีขนาด เจ๋วเลย สายจวดเนี่ย บ่ต้องห่วงเลย โอ้สองเขย สองไร่มาพร้อมกันเลยเสียต้นเสียโจ้ ครับ ไงกบๆมาขาสิงกัน ว้า รถแมคโครปีหนึ่งคืองามเด้อ ใช้งานมาแล้วครบ หนึ่งปีกับอีก จักมือวะ สภาพรถหนึ่งปีครับนี่พี่หอยครับ โอ้ยเบื่อ รักษาโดยพี่หอยครับ อยู่มา หนึ่งปีเต็มแล้วนะครับ อ่าสภาพข้างล่าง แห่งคอรอครับ เหมือนเดิม อ่า อ้าว สายจวด รอรอ สีไล่หน่อยหนึ่งไปหาต้นไม้ดูตัวเดียวเลย โอเค เสียต้นครับ ต้นกาแฟดำซิ่ง นี่ครับ ซิ่งอีหลีครับเลย อันนี้ซิ่งขึ้น โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามพร้อมทีมงานเด็กท้ายบ้านโมดิฟายครับ ลากันไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ